จำเป็นไหมว่าคนออกกำลังกายจะต้องกินเวย์โปรตีน
จริงๆแล้วถ้าเราได้โปรตีนจากอาหารถึงแล้วอะเราก็ไม่จำเป็นเวย์โปรตีนเนี่ยเหมาะกับสำหรับคนที่กินโปรตีนไม่ถึงไม่มีเวลากินโปรตีนเนาะเชคเขย่าเสร็จกินได้เลย
อะฮะ อืม อืม
แล้วก็เหมาะกับคนที่กินแทนมื้ออาหารเช่นไม่มีเวลาเลยรีบมากตอนเช้ารถติด
อืม
เชค1อันคงไม่ได้กินอาหารเช้าละแล้วก็เชคก็กินโปรตีนกินเวย์ก็พอแล้วสำหรับโปรตีนต่อวันหรือว่าโปรตีนจริงๆที่ดีที่สุดคิดเลยไม่ออกไข่ต้มเพราะว่าไข่ต้มเนี่ย1ฟองเนาะก็ประมาณโปรตีนประมาณ12กรัมสมมุติเราต้องการโปรตีน50กรัมโปรตีน50กรัมคำนวณจาก
ค่ะ อือฮึได้
Fat Free Mass ก็คือว่าขนาดของกล้ามเนื้อที่ไม่มีไขมันแทรกสมมติพี่ปูบอกว่าพี่ปูต้องการโปรตีน50กรัมแปลว่าพี่ปูต้องกินไข่ได้สักประมาณ4ฟองต่อวันแล้วก็จะกินแบ่งเป็นเช้า2กลางวัน1หรือเย็น 1อย่างนี้ก็ได้
ไข่ อืม อา